นำเสนอเมนูผัดซีอิ้วไก่นะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็น้ำมันงานะครับ อย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ เรียบร้อยก็ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะครับ ตามด้วยเนื้อไก่ครับ เหล้าจีนนิดนึงครับ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไก่สุกก็เอาคะน้าลงไปผัดเลยนะครับ แล้วก็เส้นนะครับ เส้นนี้ผมจะคลุกซีอิ๊วดำก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาใส่ในกระทะนะครับ จะทำให้ไข่แล้วก็ไก่เราสีดำนะครับ จะไม่น่าทานครับ แล้วก็ผักผมก็จะใส่แต่คะน้าอย่างเดียวนะครับ จะไม่ใส่อย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมหรือว่าเป็นแครอทนะครับ ที่ผมปรุงไปเมื่อกี้นะครับ มีผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำมันหอยครึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดซีอิ้วไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ